ไม่โดนว่ะฮะ
กูโดนอุ้มอ่ะ
กูอยู่เครื่องรถใหญ่อะ
มาล้มตรงนี้นี่
อะไร
เครื่องรถเจาะ
เอ้ยโดนโดน โดนแล้ว
<laughs>
โดนแล้ว
โอ้ย
เหนื่อยกูอยู่
อ้าวไอ้เหี้ยมันอยู่ในโรงงานหมูอะก่อน
ไล่กูอยู่ไล่กูอยู่
กูอยู่ในโรงงานหมู
ไล่กูอยู่ไล่กูอยู่
เอาเฮ้ยไปฮิวกล้องดิเจ๊
มึงอยู่ไหนกันนะ
กล้องอยู่ไหนอะ กูอยู่เครื่องโรงงาน
ไหนอะ
ไล่กูอยู่มึงอยู่ไหนกันน่ะตามตู้ให้กูหน่อยดิ
อยู่ ใจกลางเครื่อง
โรงงานหมูเนี่ย โรงงานนรก
กูลุมนี้กูลุมนี้กูเร็วๆกูจะไปลุยกับมันต่อละ
เอ้านั่งเออ
ดันหน้าไปหนึ่งดอกโรงงานหมูกำลังเข้าโรงงานหมูกำลังเข้า
โอ้โหเสียใจว่ะเพื่อนเจ
โดน
ไอ้เนี่ย
มาล้มตรงนี้ได้
ตู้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  เออ
อุ้ยได้ทีละ500สัตว์ว้าวแทงหลังไปยังอะ
สวย แทงแล้ว
โอ้โหเฮีย
ออกเลยออกเลยออกเลย
ออกละ
เฮ้ยมันแทงไม่เป็นไรถ้ามันวิ่งอ่ะ
เอาชิบหายละ
ไม่ถ้ามันวิ่งไม่เป็นไร มึงไปออกประตูโอ๊ตก็ได้
เออ
เอากูออกมาแล้วนะ
หมา
เออ อุ้ยด่านนี้ก็ได้อยู่นะ
กูเอาอุ้ยดัดสตรีนี่แก frame rate ตกอีกอะ
เอ้ยมาตามกูมาตามพระพุทธรูปมา
<laughs> จามพระพุทธรูป
มันกูเอาผ้าคลุมม่วงมาไม่ใช่เหรอก็ต้อง
จะนำทางสู่แสงสว่าง
มันมา
เฮ้ย
เกิดด้วยกันดิ
แล้วว่ากล้อง
เนิร์ดจริงๆด้วยโอ๊ต
เฮีย
ไอ้ปากเวน โอ้โห
ตันได้อยู่นะเนิร์ดใช่ไหม
อ้าว
โทษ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 
standby ว่างั้น
เครื่องนึง
ทางนี้โอ๊ต
กูปั่นเครื่องรอเลย
ใครโดนตีก่อนแพ้นะเว้ย
เอาไอ้เหี้ยทำไมมึงปากหมาเนี่ย
ชิบหาย
โอ้ย
อุ้ยเจเอาอะไรมาปั่นไวมากเลยอะ
ไร้บาดแผลว่ะนักรบไร้บาดแผลกูขอสัก3เครื่องได้ไหมขอแบบไม่โดนสักแผล เอออีกเครื่องเดียว
ข้างหลังมีป่าวโอ๊ตเครื่อง
ในบ้านใหญ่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 
บาสอย่าโดนนะมึงอย่าโดนตีเลยนะ
ได้ได้ พอมันหลุดแล้วไอ้สัตว์ <laughs> มันไปไหนไม่รู้
โดนกูแล้วแล้วมาบอกกูตอนนี้ใครโดนตีก่อนแพ้นะเว้ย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 ไอ้เหี้ย
อ้าวแพ้
ธนาโคเบียไอ้เหี้ย
แล้วมาบอกกูตอนที่กูโดนแล้ว
มันหลุด
เฮ้ยธนามาตอนนี้ก็ไร้ผล
เนี่ยนะ บาส
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยหัวแตก
จำเครื่องแรกที่เราปั่นกันได้ปะ
บาส มาตู้ตรงแมคโครตู้ตรงแมคโครในบ้านใหญ่
ฮะ
ตู้คู่เนี่ยตู้นอกอย่าไอ้สัตว์ไอ้เห
กล้องโดนี้
ย
กล้องโดนไหม
กูโหดไปละกูตีปืนใส่อะ
กูโดน
กล้องโดน
อุ้ยติดสองเครื่องอุ้ย
เป็นไง
แมคโครแมคโคร standby ตู้แมคโคร
โอเคตู้แมคโคร standby อยู่เนี่ยข้างในบ้านใหญ่เห็นไหมตรงกำแพงพังๆอ่ะกล้อง
อ้าว
หลุดว่ะหลุด
ไล่ให้กูหนีเฉยเอ้า
บ้านเครื่องเดิม
ไหนตู้ไหนตู้นี้ปะ
เนี่ยตู้นอกเนี่ย ตู้นอกตรงกำแพงพังเนี่ย
โอ้ยเหี้ยหัวแตกแล้ว
ไอ้เอ้ยจบละ
ไหนวะกูอยู่ในบ้านใหญ่เนี่ย
เนี่ยตู้ตรงกระแพงพังมึงก็เดินผ่านกูแล้วเนี่ยออกมากลับมา มาฮิวเนี่ยตู้นี้ เนี่ยเห็นไหม
ยิงกู
ไม่เป็นไร
มันกลับไปแล้ว บิงนะบิง
เชี่ยมาวะ ไอ้เหี้ยกูเข้าตู้ผิด กล้อง กูเข้าประตู้ข้างๆกันนะกูเข้าผิดตู้ว่ะ
มาก็ออกมาหินกูมาไล่เจ
โอเค
เดี๋ยวกูจะไปดึงไอ้บาส
ไปเว้ยไอ้เชี่ยบาสจะเฟส2แล้ว โอ้โหกลับไปเฝ้าไอ้บาสไอ้สัตว์
เครื่องนี้โล่งมากเลยอะ
เชี่ยมันหลอกบิงว่ะ
ไอ้บิงไปแล้วบิงไปแล้วเร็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 ว
อ้าทันไหมเนี่ยไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ย
ทันไม่เกินเฟส2แทงโอ้โหแจ่มไหมล่ะไอ้สัตว์แจ่มไหมล่ะ แจ่มบล่าเจ๊แจ่มบล่าอุ้ยตู้เฮียอะไรเนี่ย4 อันเลย
โอ้ย
โอ้ยที่ไหน
เนี่ยอย่าจุดดวงมึงเลยเนี่ย
มามามา
เหี้ยกูโดนแขวนละสูหนึ่งจังหวะทวน
ฮิวมึง ไม่เป็นไร
เอออยู่บนบ้านว่ะ
ปุ๊บวะ เจมาดิ
เจมีแทงหลังนะ
ยัง
ลายเดียวกับกูอีกไอ้สัตว์
อย่ามาอย่าวิ่งอย่าวิ่งมาไล่กูละ เอา ไอ้เหี้ยมึงไปให้มันเห็นเหรอ
เอ้า
เอา
เจมีแทงหลัง
บาสไปปั่นกันปะ
เจแทงหลัง
เอี้ยแทงหลังไม่ถือเพื่อนขอโทษ
เจมีแทงหลัง
เฟเวอริต
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใช้เอาไปใช้เฟส 2
เฮ้ยกูมีบอลโล่เดี๋ยวไปช่วย
เดี๋ยวกูปั่นรอแล้วกันนะ
กูดึงได้แล้วเนี่ย มัวรอโปโลมึงไม่ทัน
เอามันจะดึงแล้วเหรอ
กล้องมาแล้วกล้อง
โอ้อยู่ไหน standby บ้านใหญ่
เครื่องเดิมโอเค
ไม่มันไม่มา
คันไม่ทันไอ้นี่กูแล้ว
รถหินกู
กูตายอีกแล้วเพื่อน
ทำไมจะแทงไม่ได้วะมันต้องได้ดิ
ผมครบ5เครื่อง
เฮ้ยมาว่ะกล้
ได้หลุดออกจาก ห้อง
ไปแล้วนะ
องตู้เดิมกล้องตู้เดิมวนอยู่
ใช่
อ้าวหลุดป่ะ ไล่มึงปะน่ะ
ไล่ไล่ไล่
เคกูเข้าตู้เดิมนะ เข้าตู้เดิมละ
มันหลงมันหลง
โอ้ย
หลงเฉยว่าโอ๊ต เดินหันหลักเลย
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
เฮ้ยกูตันมันได้กูตันมันได้ ตันตู้มันได้ไอ้สัตว์
กล้อง standby
มัน โอ๊ตตู้เดิมได้
เออมาละ
ไอ้เหี้ยเล่นทั้งวันเลยเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ยแต้ม
ต้องโดนมึงต้องโดนตีหน้าตู้อะ
โอ๊ตไปแตะเครื่องก่อนโอ๊ตไปแตะเครื่องก่อนไปแตะเครื่องก่อน
แต่ อยู่ปันอยู่ปันอยู่ ปันอยู่ ปันอยู่มึงรอตู้นั่นแหละ
วัน
ไล่บาสเหรอ
ไม่
เพราะมันไม่มีแฮกรูนเนี่ยเฮ้ยมาว่ะ เชียละ เชียเจอกูกล้อง ตู้เดิม
ตู้เดิมไหม ได้
เฮ้ยกูเจอโนวันละ
ตู้เดิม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 
ตู้เดิมเข้าละ
โนวันนะโนวันนะ
แค่ดิ เดี๋ยวกูนอนตรงนี้เลยเดี๋ยวกูนอนตรงนี้เลย
มาแคะกู
เอามันทะลุว่ะ
เดี๋ยวกูนอนตรงนี้ไงกล้อง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เอาไม่เอาว่ะ
กูไปเปิดประตูทางนั้นอะกูไปเปิดประตู
มันไปเอาไอ้บาสอ่ะ
เอ้าเอากูเหรอ
อะไรวะนะ
เข้าตู้เข้าออกให้เห็นเลยนะ
เออรอตันมันได้ เอ้ยมีตู้ในแมสไอ้กล้องตู้นอก ตู้ตรงไม้เลย
ไอ้เหี้ยบ้านเต่าไปห้องวีด้วยสัส
อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ยมา
มาละแจ้งกูที สวย
ไหว
ออกเลย
บาสออกเลย
โอเค ออกกันยัง
ไม่ให้ตีเว้ย <laughs> กูไม่ให้มึงได้แต้มหรอก
กูก็ไม่ให้มึงตี เอ
โนวันไม่ได้ใช้เลยสัตว์แอร์แอร์เอเอ กูจอกเจอจอกเจอ
กูเรียกชอบอ่ะ
นี่
ถ้ารอดสี่นะคือเรือ
ไอเจแทงผ้า
มันใส่
เจแทงพลาดเฉย